พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสิงคโปร์ซึ่งตรงกับวันที่ 9 สิงหาคม 2567 พระท่านนายทามันชันมูกรัตนำประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสิงคโปร์ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวสิงคโปร์ประสบความสำเร็จและมีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ในโอกาสที่สิงคโปร์ได้มีการเปลี่ยนผ่านการบริหารประเทศไปสู่ผู้นำรุ่นใหม่ประเทศไทยยินดีที่จะย้ำถึงความสำคัญของสายสัมพันธ์ที่มีต่อกันและความร่วมมือที่ใกล้ชิดระหว่างประเทศของเราทั้งสองสิงคโปร์ถือเป็นประเทศแบบอย่างที่แท้จริงของความสำเร็จในการสร้างชาติด้วยความอุตสาหะความรู้และภูมิปัญญาตลอดเวลา 6 ทศวรรษแห่งความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันไทยและสิงคโปร์มีความร่วมมือในหลายๆด้านนับแต่ด้านเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมและการเมืองภายใต้กรอบอาเซียนรวมทั้งความร่วมมือในระดับภูมิภาคและระดับพหุภาคีอื่นๆข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าเราจะยังร่วมมือกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเพื่อสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันให้เจริญรุดหน้ายิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดอาคารเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรและอาคารมูลนิธิสิริวัฒนภักดีณโรงพยาบาลอุทัยธานี เวลา 14:14 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลอุทัยธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีทรงเปิดอาคารเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรและอาคารมูลนิธิสิริวัฒนภักดี สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2557 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดอุทัยธานี พร้อมทรงเยี่ยมชมการดำเนินงานของโรงพยาบาล โดยงานอุบัติเหตุฉุกเฉิน งานผู้ป่วยนอกและงานทันตกรรม มีความแออัดคับแคบ จึงมีพระราชกระแสรับสั่งให้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานกระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินงานสนองพระราชกระแสรับสั่ง เริ่มก่อสร้างอาคารเดือนมีนาคม 2560 บนพื้นที่กว่า 1 ไร่ 1 งาน แล้วเสร็จเดือนสิงหาคม 2566 เป็นอาคารสูง 9 ชั้น อาทิ ชั้น 1 เป็นศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉิน ห้องจ่ายยาผู้ป่วยนอก และห้องเวชระเบียน ชั้นที่ 2 เป็นศูนย์ตรวจสุขภาพ ศูนย์เคมีบำบัด ศูนย์โรคหัวใจ และห้องตรวจโรคทั่วไป ชั้นที่ 3 เป็นศูนย์ประสานงานการผ่าตัดแบบวันเดียวกลับ ห้องตรวจโสตนาสิก ห้องผ่าตัดเล็ก และห้องศัลยกรรม โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานนามว่าอาคารเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรสำหรับอาคารมูลนิธิสิริวัฒนภักดีเป็นอาคารจอดรถ 5 ชั้น เริ่มก่อสร้างปี 2562 แล้วเสร็จปี 2566 สามารถจอดรถได้ 350 คัน ซึ่งจะอำนวยความสะดวกแก่ผู้มารับบริการ โอกาสนี้ได้มีการพระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธา สมทบทุนจัดซื้อครุภัณฑ์การแพทย์จำนวน 150 คน จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมโรงพยาบาลอุทัยธานีตั้งแต่ปี 2557 ถึง 2567 รวม 8 ครั้ง และการดำเนินงานของโรงพยาบาลในกิจกรรมต่างๆ อาทิ ศูนย์โรคหัวใจและหลอดเลือด มีศูนย์ตรวจโรคหัวใจ ให้บริการตรวจโรคหัวใจด้วยคลื่นเสียงสะท้อนความถี่สูง คลื่นตรวจสมรรถนะหัวใจขณะออกกำลังกาย และเครื่องติดตามคลื่นไฟฟ้าหัวใจ 24 ชั่วโมงในปี 2567 ให้บริการผู้ป่วยได้ 1,127 คน เฉลี่ยเดือนละ 140 คน มีระยะเวลารอคอยไม่เกิน 1 เดือน โครงการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อเด็กป่วยในโรงพยาบาลอุทัยธานี ตามแนวพระราชดำริ ทรงเล็งเห็นว่าเด็กป่วยที่ต้องอยู่ในโรงพยาบาลนานจะขาดโอกาสทางการศึกษา จึงควรมีครูมาช่วยประเมินว่าเด็กควรได้รับการสอนหรือพัฒนาทักษะในเรื่องใดที่เหมาะกับอายุ แล้วทำการสอนระหว่างที่เด็กเจ็บป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลในปี 2563 กลุ่มงานกุมารเวชกรรม จึงได้ดำเนินงานร่วมกับศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานี จัดครูมาประจำ1คน จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทำแบบฝึกหัด อ่าน เขียน รวมถึงกิจกรรมนันทนาการ ศิลปะและเกมต่างๆ เพื่อกระตุ้นพัฒนาการเด็กในแต่ละช่วงวัย โรงพยาบาลอุทัยธานีเป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาด 350 เตียง ให้บริการตรวจรักษาผู้ป่วยในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี และจังหวัดใกล้เคียงกว่า 330,000 คน โดยได้ขยายการบริการประชาชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับผู้ป่วยเพิ่มขึ้น และภาวะสังคมผู้สูงอายุ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุความไม่สงบจังหวัดนราธิวาส ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบเอกวีรศักดิ์พันโสเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่ขณะเข้าปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 49 ส่วนที่กำลังร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 45 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 46 และหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมจังหวัดนราธิวาสเข้าติดตามบุคคลเป้าหมายและพิสูจน์ทราบพื้นที่บ้านไอลากอบ้านย่อยบ้านไอโชหมู่ที่ 5 ตำบลช้างเผือกอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2567
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานสิ่งของแก่สถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่สถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีเขตราชเทวีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมหลวงอรจิตราสนิทวงศ์เชิญเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานไปมอบแก่เด็กเยาวชนและเจ้าหน้าที่สถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2567 ด้วยทรงห่วงใยในชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนทุกหมู่เหล่าเพื่อให้มีสุขภาพอนามัยที่ดีมีสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรงมีสุขภาพจิตแจ่มใสและมีภาวะโภชนาการสมตามวัยอันจะส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี สถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2433 เพื่อเป็นสถานสงเคราะห์เด็กยากไร้ที่ขาดผู้ปกครองรวมถึงเด็กที่บิดามารดามีรายได้ไม่เพียงพอเลี้ยงดูเดิมตั้งอยู่บนถนนบำรุงเมืองตำบลสวนมะลิต่อมาปี 2481 ได้ย้ายมาตั้งบนที่ดินทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ณตำบลทุ่งพญาไทโดยเป็นสถานสงเคราะห์แห่งแรกของประเทศไทยปัจจุบันมีเด็กและเยาวชนอยู่ในความดูแลจำนวน 301 คนมีเจ้าหน้าที่จำนวน 63 คน
องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการบริหารจัดการกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนตามพระราชดำริครั้งที่ 1/2567 ที่ห้องประชุมกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนตามพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีประธานคณะอนุกรรมการบริหารจัดการกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการบริหารจัดการกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนตามพระราชดำริครั้งที่ 1/2567 โดยมีระเบียบวาระการประชุมอาทิแผนพัฒนากิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงปี 2567 รายงานผลการดำเนินงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย การพิจารณาจัดสวัสดิการให้แก่พนักงาน การบริหารงานบุคคล และรายงานผลการศึกษาวิจัยสิทธิของน้ำพุร้อนในผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมโดยโรงพยาบาลแม่ออน ทั้งนี้กิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนตามพระราชดำริเป็นส่วนหนึ่งของโครงการหมู่บ้านสหกรณ์สันกำแพงอำเภอแม่ออนตามพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่เริ่มดำเนินการเมื่อปี 2527 และเป็นส่วนหนึ่งในโครงการที่ได้พระราชทานเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน จากนั้นได้เดินทางไปติดตามสถานการณ์น้ำณอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ออน ซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญในพื้นที่อำเภอแม่ออน เพื่อให้เกษตรกรและประชาชนในพื้นที่มีน้ำไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภค และทำการเกษตรได้อย่างเพียงพอ พร้อมกันนี้ได้ไปติดตามการก่อสร้างอาคารของโรงพยาบาลแม่ออน ซึ่งดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จแล้ว และอยู่ระหว่างการขนย้ายอุปกรณ์ทางการแพทย์มาประจำการ เพื่อเปิดให้บริการด้านสุขภาพอนามัยแก่ประชาชนอำเภอแม่ออน และพื้นที่ใกล้เคียง
กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิพระราชทานแก่เกษตรกรและผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดบุรีรัมย์ ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเมืองตะลุงพิทยาสรรค์ตำบลประคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์หม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ105พระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาแก่เกษตรกรและราษฎรจำนวน137หมู่บ้าน26ตำบลในพื้นที่อำเภอคูเมืองหนองกี่ประโคนชัย พุทธไทยสงฆ์ลำปลายมาศนาโพพระพลาชัยชำนิและบ้านใหม่ชัยพจน์ซึ่งประสบปัญหาอุทกภัยในปี 2566 ครอบคลุมพื้นที่เสียหาย 33,221 ไร่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีรับสั่งให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการผลิตพันธุ์ข้าวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อสำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติโดยมูลนิธิได้จัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์ข้าวจักรพันธ์เพ็ญสุริจังหวัดสุรินทร์เพื่อผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานปัจจุบันมีชุมชนเข้าร่วมโครงการผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานในจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์และศรีสะเกษ
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 12 สิงหาคม 2567 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 สิงหาคม 2567 ทั้งนี้ในวันที่ 12 สิงหาคม 2567 สำนักพระราชวังได้จัดเตรียมสถานที่สำหรับลงพระนามและลงนามถวายพระพรชัยมงคลในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานอกจากนี้ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 6-12 สิงหาคม 2567 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store